สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมอง Cryptocurrency by หนีดอย ประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว Bitcoin กันก่อนนะครับ ก็จะใช้เป็นหน่วย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ทีนี้ในส่วนของ Time Frame ก็จะใช้เป็น Week นะครับ เหมือนเดิมเส้นสีส้มเป็นเส้น ยี่สิบห้า นะครับ ฟ้า ห้าสิบ เหลือง หนึ่งร้อย แล้วก็สีม่วงเป็นเส้น สองร้อย นะครับ ณ ตอนนี้เราจะเห็นว่า BTC เนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ขาขึ้นก็คือแท่งเทียนยืนอยู่เหนือเส้น ยี่สิบห้า แล้วแบบเหนือไกลมากๆนะครับ แนวรับก็ตามที่ผมตีนะครับ ทีนี้ถ้าเอาแนวรับที่มันดีเลยครับ ก็คือแนวรับแถวๆช่วงนี้เลย ก็คือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นสี่พัน นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับที่น่าสนใจมากๆ ถ้าเกิดลงไปถึงอีกครั้งหนึ่งก็น่าเก็บนะครับ ทีนี้ถ้ามันลงมาไม่ถึงเราก็สามารถทยอยรับตามแนวรับที่เรารับความเสี่ยงได้นะครับ โดยที่จะมี ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ไม่คิดว่าจะลงไปถึง สามหมื่น นะ หลังจากที่มีข่าวต่างๆ รวมถึงสถาบันเริ่มมาถือมากขึ้น มีการออกผลิตภัณฑ์ อี ที เอฟ อะไรมากขึ้นนี้ครับ ผมว่า สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่ง น่าจะเป็นอะไรที่ อ่า เขาเรียกว่า bearish สุดๆ ถ้าเกิดลงไปถึงนะครับ ต่อมา Ethereum Ethereum นี่บอกว่า outperform มากกว่า BTC อีกนะครับ ก็คือเป็นขาขึ้นเหมือนกันนั่นแหละ โดยที่ตอนนี้ก็คือพุ่งทะยานไปแล้ว ทำ all time high ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือถ้าจะวางแนวรับเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับ แนวรับแรก ต่อมาก็ สามพันสี่ร้อย แล้วก็ สามพัน นะครับ ถ้าเกิดรับความเสี่ยงได้ไม่มากนัก ก็คอยสัก สามพัน นะครับ ช่วงนี้ก็ดูเหมือนกับ เอ็น เอฟ ที จะมีข่าวมา Metaverse ออกมาทำให้มีเรื่องของ เอ็น เอฟ ที หรือ อ่า Cryptocurrency ที่ไปใช้จ่ายนะครับ หรือจะเป็นในการทำเกี่ยวกับ อ่า การเล่นเกม Play to Earn อะไรต่างๆ ก็ทำให้ Ethereum ซึ่งเป็น Smart Contract ที่มีการเขียนโปรแกรมหรือเขียนเกมหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้คือข่าวดีมันนำพาส่ง Ethereum ขึ้นไปตลอดนะครับ เพราะงั้นถ้า อ่า ใครจะทยอยเก็บก็ผมมองว่าเนี่ยตามแนวรับนี้เลยนะครับ ส่วนจะขายคือไอ้ทั้งสองเหรียญเนี้ยขายได้เลยนะครับ เพราะว่าหมายถึงว่าล็อกกำไรขายได้นะครับ เพราะมันขึ้นมาสูงแล้วในช่วงนี้ ต่อมา Binance นะครับ ก็ outperform เหมือนกันนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ โดยที่ Binance เนี่ยกำลังจะไปทดสอบ all time high นะครับ ก็คือ high สูงสุดตลอดกาลอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่ เจ็ดร้อยห้า ตอนนี้อยู่ไป หก เจ็ด แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดมันทะลุสามเหลี่ยมเนี่ย ถ้าเกิดใครเห็นเวลามันทะลุสามเหลี่ยมก็จะเหมือนกับเขื่อนแตกนะครับ มันก็จะพุ่งขึ้นทะยานไปเลยนะครับ แท่งเขียวยาวปรึ๊ดอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ เหมือนกันครับ ใครอยากจะเก็บก็ลองมาเก็บที่ ห้าเก้าห้า นะครับ แล้วก็ สี่แปด แถวนี้ครับ สี่แปดศูนย์ นะครับ โดยประมาณ ก็เป็นตัวเลขแนวรับที่น่าสนใจนะครับ ถ้าใครอยากจะขายจากการที่แบบเก็บมาตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ก็ขายได้นะครับ เรากำไรขายได้ ต่อมา Ripple นะครับ ยังคงอยู่ในสามเหลี่ยมทองคำนี่อยู่นะครับ ก็คือยังไม่เลือกทางไปที เหมือนว่าจะทะลุแต่สุดท้ายก็ไม่ทะลุนะครับ ยังอยู่ในกรอบอยู่นะครับ Ethereum นี่เป็นเจ้าพ่อไอ้โทษครับ Ripple นี่เป็นเจ้าพ่อแห่งความสามเหลี่ยมตลอดนะครับ แทบจะ เขาเรียกว่าไม่ค่อยคืออินดี้ครับไม่เหมือนเหรียญชาวบ้านนะครับ ที่เขาไปไหนต่อไหนแล้ว Ripple ก็ยังอยู่นี้อยู่ เพราะงั้นแนวที่น่าสนใจก็จะมีอยู่ สอง แนวนะครับ ถ้าใครบอกว่าเออคิดว่ามอง bullish ใน Ripple นะครับ ว่าเออถ้าฟ้องร้องออกมาแล้วน่าจะดูดี อนาคตน่าจะถูกนำมาใช้มากขึ้นก็ หนึ่งจุดศูนย์ ก็ยังพอโอเครับไหว อีกจุดหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ ที่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะลงไปถึง ศูนย์จุดสาม นะ แต่ว่าถ้าลงไปก็น่าเก็บนะครับ ระหว่าง ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดห้าสอง คิดว่าเต็มที่ในช่วง bullish ในคริปโตอย่างนี้ก็ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ต่อมา Cardano นะครับ ต้องบอกว่า Cardano เป็นเหรียญเดียวนะครับ ที่พูดมาเนี่ยดูแย่กว่าเพื่อน หรือเขาเรียกว่า underperform นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตำแหน่งของตัวแท่งเทียนเนี่ยครับ มันเป็นคล้ายๆกับ spinning top หรือลูกข่างเนี่ย แล้วก็เจอแท่งแดงยาวปรึ๊ดเนี่ยหลายอันมากนะครับ ตอนนี้มันมาพักอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า การพักอย่างเงี้ยไม่ได้บอกว่าเป็นขาลงนะครับ แต่ว่ามีการย่อลงมาพัก พักตามเขาเรียกว่าตามเทคนิค ทีนี้ถ้าเกิดใครชอบหรือเชื่อมั่นในตัว Cardano นะครับ ที่จะเป็น Ethereum Killer แล้วแล้วแต่เนี่ยจะเข้าไปรับในบริเวณสักเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองจุดศูนย์ ตรงเนี้ยก็ น่าสนใจ คือ คือผมว่ามันมาถึงแนวที่พอรับได้อะ อืม น่า น่าจะเก็บถ้าเกิดใครชอบเหรียญนี้นะครับ สามารถทยอยเก็บตรงนี้ได้ คิดว่าไม่น่าหลุดไปถึงแบบ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เต็มที่ก็น่าจะ หนึ่งจุดห้า อ่ะ เพราะว่ามันก็เป็นแนวหนึ่งที่มีความสำคัญแต่ก็บอกไม่ได้ อาจจะลงไปถึงตามเนี่ยครับ ตัว visible range ที่เป็น volume profile นะครับ ลงมาถึง หนึ่งจุดสองห้า ก็ได้ ก็ ก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้น่าเก็บแล้วนะครับ ส่วนใครต้นทุนเหล่านี้จะล็อกกำไรขาย ตรงนี้ก็ไม่ว่ากัน เพราะว่ามันก็ขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกัน Solana นะครับ เป็นเหรียญที่ พุ่งแบบประหลอดแตกมากนะครับ ตัวแท่งเทียนเนี้ยมันยืนอยู่ห่างจากเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์สูงมาก ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ ทีนี้แนวรับแรกที่ถ้าเกิดใครแบบชอบมากๆ อยากจะรับความเสี่ยงที่สูงนิดนึงเนี่ย ผมว่ารอให้มันย่อมาแถวสักเนี่ย หนึ่งเจ็ดห้า เป็นไม้แรกนะครับ ที่อยากจะเก็บ ลองเก็บได้ พอหลุด หนึ่งเจ็ดห้า ก็จะเป็น หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าสอง แล้วก็ หนึ่งสองศูนย์ เนี่ย สามโซนเนี่ยที่รับน้อยๆพอได้ แต่ถ้ามันลงมาถึงต่ำกว่าร้อยเนี่ย แล้วคนที่ชอบ Solana นะ ผมว่าเก็บได้มากขึ้นนะครับ ในโซนนี้นะครับ แต่จะถึงหรือไม่ถึงก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน ต่อมา Polkadot นะครับ Polkadot เนี่ยหลังจากที่มีข่าวมานะครับ ในเรื่องของ Parachain ก็ทำให้มีแรงซื้อกลับขึ้นไป แล้วก็ทำ all time high เรียบร้อยนะครับสำหรับ Polkadot นะครับ ก็ยินดีกับคนที่ถือมาก่อนนะครับ ทีนี้คนที่ อยากจะขายก็แน่นอนครับว่ามัน all time high มันขายได้นะครับ แต่ถ้าคนที่อยากจะซื้อล่ะ ถ้าคนที่อยากจะซื้อแล้วคือมองในแง่ของมันดู bullish เนี่ยครับ ผมอขอปรับขยับอีกแนวรับหนึ่งแล้วกันนะ เป็นแนวรับที่ สี่สิบ จุด สัก สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด แล้วกันนะครับ อ่ะ แนวนี้นะ ก็เป็นแนวที่สามารถ รับได้นะครับ แนวนี้ก็คือต้องรอย่อตั้งแต่ ห้าสิบสาม ลงมา สี่สิบเอ็ด ก่อนนะครับ ตรงนี้ถึงจะน่าสนใจในการเข้ารับไม้แรกนะครับ เพราะอะไรเพราะว่านี่มันยืน แท่งนี้มันยืนอยู่ห่างเส้นนี้มากๆนะครับ ผมว่ากลัวปรับฐานแล้วมันลงแรงจริงๆนะครับสำหรับ Polkadot ต่อมา Litecoin นะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ เป็นอยู่ในสามเหลี่ยมทองคำเหมือน Ripple นะครับ ทั้งๆที่เป็น อะไรนะ Digital Silver นะครับ ถ้า Bitcoin เป็น Digital Gold นี่น่าเป็น Digital Silver แต่ว่ามันไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ ยังไงก็ตามแต่ก็ไม่ได้เป็นขาลงนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในสามเหลี่ยม ถ้าทะลุไปได้เนี่ยขึ้นเนี่ย คิดว่า สองร้อยยี่สิบ น่าจะได้เห็น ใครจะไปรอขายตรงนี้ก็รอได้นะครับ หรือ ใครอยากจะเอาเขาเรียกว่าอยากจะลองเสี่ยงนิดๆ จะเข้ามานี้ก็ได้ แต่อย่าลืมนะว่าไอ้ตัว Litecoin นี่มันเขาเรียก Market Cap มันเริ่มลดลงมาเรื่อยๆ ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จากเคยอยู่อันดับสิบอันดับแรกก็ตอนนี้ก็มาอยู่แถวปลายๆยี่สิบอันดับแรกก็คืออยู่ประมาณสิบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า โซนนี้นะครับสำหรับ Litecoin นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ คือมันเคยมันเคยรุ่งเรืองแล้วมันก็หมดความรุ่งเรืองไปตามกาลเวลาว่างั้นเถอะ ต่อมา Dogecoin นะครับ ก็ทรงคล้ายๆกัน ก็คืออยู่ในสามเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้ก็สามเหลี่ยมของ Dogecoin เนี่ยลงมาที่แนวรับนี้แล้วก็ มีแรงซื้อกลับขึ้นไป ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองหก ผมคิดว่าใครชอบ Doge นะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด safe ครับ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ศูนย์จุดสองห้า ก็พอ safe แต่ว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ศูนย์จุดสามสี่ เป็นแนวนี่น่าขายนะครับ ไม้หนึ่งแล้วก็ ศูนย์จุดสี่ห้า เป็นแนวน่าล็อกกำไรขายไม้อีกไม้ไม้ต่อไปนะครับ ต่อมาชิบะนะครับ ชิบะเป็นเหรียญที่ขึ้นไปสูงมากนะครับ บางคนเกษียณไปแล้วนะครับหลังจากซื้อเหรียญชิบะ ตอนนี้ก็มีการปรับตัวลงมาย่อแรงมากนะครับ แล้วก็มาปิดตลาดตรงนี้นะครับ ความเห็นผมถ้าเกิดอยากจะชื่นชอบชิบะจริงๆนะ ไม้แรกก็ อ่ะตรงเนี้ย ห้าศูนย์สองห้า หรือ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ไม้แรก ไม้ถัดไปก็จะเป็น สี่ศูนย์สามเจ็ด แล้วก็ไม้ไม้สุดท้ายก็จะเป็น สามห้าแปดเจ็ด คือถ้าเป็นขาขึ้นสวยๆเนี่ย จริงๆก็สามโซนนี้น่าสนใจนะครับ เห็นไหม เห็นตรงหย่อมๆนี่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สิบห้า สัปดาห์ ซึ่งมันห่างไกลจากตรงนี้มากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเวลามีการปรับตัวลงมาแรงๆนะครับ เวลามันมาพักเนี่ย มีโอกาสลงมาพักถึงนี่เลยนะ เพราะงั้นคือคือชิบะนี่ถ้าใครชอบนี่ ช่วงนี้ก็ทยอยน้อยๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะมันขึ้นมาแรงมาก แต่ถ้าเกิดชอบมากจริงค่อยๆมาทยอยเก็บหนักๆช่วงนี้ก็ได้ ก็คือ เนี่ย ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ไม่เกิน สองพัน เนี่ยครับ ช่วงนี้โซนเก็บนะครับสำหรับชิบะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญหลักๆที่อ่าหนีดอยนำมาให้ทุกคน มองเป็นแนวรับแนวต้านกันนะครับ มันจริงๆมันมีหลายเหรียญมาก ซึ่งผมคงบอกไม่หมด เพราะงั้นเอาเป็นว่าเหรียญหลักๆก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ขอขายของนิดนึงนะครับสำหรับคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมง Cryptocurrency เนี่ยกราฟเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญควรจะดูให้เป็นนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจผมก็มีตัวกราฟเทคนิค สี่ ชั่วโมงในการใช้ Trading View ในการประกอบการสอนนะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด เครื่องมือนะครับ ถ้าใครแม่นหมดนี้แล้วก็โอกาสที่จะทำกำไรจากไม่ว่าจะเป็นลงทุนระยะยาวหรือลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสในการกำไรมากขึ้นขาดทุนน้อยลงนะครับสำหรับการใช้เทคนิคใครสนใจก็ชั่วโมงละ สองร้อย บาทนะครับหรือ แปดร้อย บาทสำหรับหัวข้อ สี่ หรือใครสนใจหัวข้ออื่นก็มีเช่นกันนะครับรวมทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับสนใจก็ทักมาได้ที่ ไลน์ เชษอัศวินหรือว่ายิง คิว อาร์ Code มาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับเรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดไม่หมดอายุเรียนกี่ครั้งก็ได้นะครับ ก็หมดเวลาสำหรับวันนี้ไปแล้ว แล้วเราพบกันใหม่อาทิตย์ถัดไปครับสวัสดีครับ